ใช่ จริงๆ ถ้าเอาตามหลักในหนังสือเลยแล้วกัน มันวางแผนตั้งแต่พี่อยู่บนทีออฟเลยครับ เช่นอย่างเงี้ย เราต้องการช็อตนี้แค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตามที่ตามสกอร์แล้วกันอ่าครับ เพราะฉะนั้นช็อต อีกเป็นพาหกแล้วอ่าเราตัดพัตออกไปสองที เหลือสี่ทีกับสี่ร้อยเจ็ดสิบ เพราะฉะนั้นช็อตนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ โอเค ได้ตามที่ตั้งเป้าเลย โอเค เยี่ยมครับ หนึ่งร้อย สั้นกว่าแผน เพราะเราต้องการแค่ร้อยเดียวด้วยซ้ำ อ่า ให้ ให้มั่นใจนะ ให้มั่นใจเปลี่ยนได้พี่ชิง ไม่ต้องกลัว อืม เพราะฉะนั้นลูกนี้ถ้าเราจับเหล็กเจ็ดจริง ความคาดหวังเดิมที่เราตั้งไว้ก็คือร้อยหลา เพราะฉะนั้นพี่ก็ไม่จำเป็นครับ ใช่ ไม่จำเป็นเลยที่จะต้องให้มันแน่นให้มันแรงขนาดนั้น อ่า อย่าไปคิดถึงแนวเส้นนะครับ คิดแค่หน้าลูกอย่างเดียว อืม โอเค ได้ตามต้องการเลย ลงปั๊บ โอเคครับ อ่า เอาตามแผนพี่ชิง ทำแผน ทำแผนมีให้เลือก หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่า ถ้าหนึ่งร้อยนี่คือมีสิทธิ์น้ำเหมือนกันนะครับ เพราะว่าน้ำอยู่ทางนั้นอ่ะเพราะนะ
แล้วเราตีเจ็ดสิบได้ไหม
ได้ครับ เพราะช็อตต่อไปเราก็ไปตีให้มันเท่าเดิมก็คือเราขาดอีก อ่า เจ็ดสิบ ก็ไปตีอีกช็อตก็ประมาณร้อยนิดๆครับ นะ ใช่ ทีนี้ ทีนี้หยุดคิดว่าลูกเราต้องไปซ้ายมือให้ได้ อ่า ให้ ให้ตีแค่สนใจแค่เส้นข้างหน้าอย่างเดียวครับ โอเค ดีขึ้นนั่นแหละครับ โอเค ร้อยนิดๆนั่นแหละทีนี้จุดที่เราควรจะเล็งผ่านขึ้นไป อ่า เราจะสังเกตจากกรีนนะครับ กรีนฝั่งขวานี่จะค่อนข้างลึก อ่า กรีนฝั่งขวาจะค่อนข้างลึกเห็นไหมครับ ถ้าเราหลุดขวาโอกาสออนนี่น้อยละ เพราะฉะนั้นลูกนี้ หลุดซ้ายหรือเล็งซ้ายได้นิดๆครับในใจ อ่า ถูกต้อง อ่า น่า โอ้ยดูแน่นนะเนี่ย ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว ยังอยู่ครับ ยังอยู่ เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก อ่า ไม่เป็นไรครับ เพราะนั้นอย่าห่วง อย่ากลัวว่าถ้าเลย ใช่ มันพัดขึ้นกลับมา อย่าไปห่วงมัน อ่า เพราะฉะนั้นลูกนี้รู้อยู่แล้ว ลูกจม หาลูกค่อนข้างวิ่งอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจุดตกเราต้องใกล้นิดนึงครับ พี่ลองบอกจะตกตรงไหนนะ ลองบอกหน่อย คิดว่าจะตกตรงไหนให้ได้
เนี่ยตกตรงเนี้ย
โอเค อ่ะ ครับ
ได้หรือเปล่า
น่าแหละ ไม่เพิ่มแรงได้นิดนึง ใช่ เพราะว่ามันหญ้ามันยาวด้วยครับ เพิ่มแรงได้ อ่า ตกตรงนั้นพอดีเลย น้ำหนักพอดีเลย
ให้เยอะไป
ถูกต้องเห็นไหมครับ
ให้เยอะไป
น้ำหนักพอดีเป๊ะเลย
ให้เยอะไปเยอะเลย
<laughs> ไม่เป็นไร
ถ้าให้เข้ามานี้ก็จะ
ฉะนั้นหลุมตอนนี้พี่กำลังจะเซฟพา ถูกไหมครับ เพราะเราทำเป็นพาหกแล้ว เราตีมาตอนนี้ก็คือหนึ่งได้มา สองวางนี่ สามวางหน้าน้ำ สี่ขึ้นมานี่ ห้าชิปมานี่ อ่า เป็นพัดครั้งที่หกก็คือพัดเซฟพาครับ อ่า ให้คิดอย่างนั้น ให้คิดอย่างนั้น ใช่ครับ ให้คิดอย่างนั้น ใช่ ถ้าหลุดเกินก็ไม่เป็นไรครับ บอกเลย อ่า อืม อ่า เข้ากระด้งนะครับ เวลาพัดยืนตรงนั้น อ้าว
เก่งจัง
ลงเลย ได้โบนัสเลย เท่ากับหลุมนี้เราได้หก
เครียด
ก็คือพาหก
นี่เห็นไหม
ได้พาด้วยซ้ำ ถ้าจริงๆ ให้คิดอย่างนี้ครับ ใช่ อ่า
ดีที่สุดตั้งแต่ตี
เอาล่ะ เราจะมาคำนวณที่หลุมสองกัน ตามนี้ก็บอก สามร้อยเจ็ดสิบ อีกแล้วอ่ะ เราเป็นพาห้า เราพัดสองทีเพราะฉะนั้นเหลือ
สาม
เหลือสามทีครับ
สามทีสามร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยร้อยหรืออ่า
ร้อยยี่สิบ
หรือพี่จะแบ่งยังไงก็ได้ ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบยังได้เลย
มันจะข้ามน้ำร้อยเจ็ดสิบร้อยเจ็ดสิบร้อยร้อย
ใช่
นู่นน่ะต้นไม้ซ้ายน่ะ
ถึง ถึงต้นไม้ก็นั่นแหละครับ
สองร้อย เราตีไปเราเผื่อไม่ต้องไม่ต้องใส่
ใช่ ไม่ ไม่ต้องไปให้คิดตรงนั้นนะครับ
เออ
เราคิดตามแผนอย่างนั้นพี่
เราไม่ต้องไป นี่มันหรอก
<laughs> สวิงไปสบายๆครับ อืม หนึ่งร้อยหกสิบหลา อืมหือ ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยแปดสิบ ก็ได้ครับ ไม่ต้องตีให้ได้ร้อยหกสิบหรอกครับ ให้คิดแค่นั้นพออย่างนั้นครับ ใช่ เยี่ยมมาก อ่า ลงมาละ อยู่ครับ อยู่ โอเค <laughs> แล้ว
เราตีเหล็กแปดสักร้อยสักร้อยหนึ่งเหลือสักแปดสิบ
นะฮะ
ร้อยแปดเหลือสักแปดสิบ
ซึ่งในฝีมือพี่ตีได้ไกลกว่านั้นก็ได้นะครับ มายู
ก็เป็นโบนัส
ยูหรืออะไรก็ได้
หรือเราต้อง อ้าว
อ่า
ถ้าเราตามแผนอ่ะร้อยร้อย
ร้อยร้อยไม่ไม่อันนั้นเป็นเบสเฉย
เราตีตามแผนดิ
ๆ อ่า โอเคครับ เพราะฉะนั้นตีมาร้อยแปดสิบอ่า ตอนนี้มันจะเหลืออยู่ประมาณสักสองร้อยอ่ะ ก็ร้อยร้อยครับ ประมาณนี้บวกทนลมก็ นิดหน่อยได้พี่ร้อยยี่อะไรได้อยู่ครับ อืม ใช่อ่า ทีเดียวครับ ใช่แล้วจ้องข้างหน้าแล้วทีนี้ โอเค ได้ร้อยหนึ่งไหมเอ่ย โอเค เยี่ยมครับ เยี่ยม
แล้วทีนี้ เข้าไปซ้ายก็ที่ที่น้อย เราต้องเข้าตรงกลาง
ใช่เข้าตรงกลางไว้ก่อนหรือว่า
เพราะพื้นที่แรงเยอะ
หรือว่าถ้ามันมีจุดช่วยเราเอมก็คือเสาแดงข้างหลังเห็นไหมครับ
ครับ
จะเป็นแนว
ไม่
ให้ให้คิดแค่นั้นเราจะตีเท่าไหร่แค่นั้น อย่าไปมองอย่างอื่น แล้วก็ ให้อย่าอย่าไปมองว่าต้องตีให้ใกล้นะครับ เพราะว่ายังต้องพัดอีกสองที ซึ่งมันอยู่ในเกณฑ์เรา อ่า อ่านะครับ เอาแนวขาไปด้วยพี่ ต้อง นะครับ แล้วก็เรามีระยะในใจละ ใช่ มีแค่นั้นครับ อืม อ่า เลิกจินตนาการลูกครับ มีหน้าหน้าลูกอย่างเดียว โอ้ยต้องลงเร็วนะเนี่ย อยู่ไว้ก่อน ได้พัด ได้พัด เยี่ยม ทางพัดขึ้นแน่นอน ไหนลอง ลองปล่อยให้ลูกตกมาทางนี้ให้ได้ จินตนาการให้ลูกตกอย่างนี้ให้ได้ อย่าให้มันมาแถวนี้ครับ ให้อ้อมลงมาทางนี้ให้ได้ ทางนี้นี่พัดขึ้นสบาย เพราะนั้น เป็น side hill อยู่ละ
โอ้ตกแต่ออก
ไม่เป็นไร ถ้างั้นแสดงว่าเนี่ยเราให้ไม่พอ ถูกไหมครับ แต่ว่าพอมันตกมาทางนี้ปุ๊บ ทางนี้ก็พัดขึ้น ก็ไม่เป็นไรครับ อ่า
ไม่ไม่พอเออ
ได้แล้ว ทีนี้มันอยู่ที่แนวสตาร์ทแล้วครับ เราตั้งไว้หมดแล้ว อืม โบร อ่า น้ำหนักครับ น้ำหนัก โบร นั่นนะครับ อืม ไล่ตามไป เยี่ยมครับ <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรพี่ อ่า แบ่งเรียบร้อยละ สามร้อยสามสิบห้า เป็นพาห้า เพราะเราทดไป พัดสองที ก็เหลือสามทีครับ อ่า สามร้อยสามสิบสามที ช็อตแรกก็ประมาณ หนึ่งร้อยแปด สู้ๆ อ่า โอเค สวยงามครับ โอ้มันจะไกลกว่า ร้อยแปด พี่ ฮ่า
ถ้าไม่ตีนี่
หนึ่งร้อยตามลม เพราะนั้นระยะจริง อ่ะ ลบก่อน หนึ่งร้อยตามลมเหลือ เก้าสิบ พี่ตี อันนี้น่าจะตามอีกนะพี่ น่าจะ แปดสิบ ประมาณนั้น แต่พอพี่ตีข้ามน้ำบวกอีก ห้าสิบหลาครับ
เก้าสิบ
รถเหล็กนะ
ตี เก้าสิบ นั่นแหละพี่ ยังคงมั่นใจจุดนั้น
เพราะว่าถ้าเลยจากพี่จิ้งก็เป็นห้าสองนี่ห้าสองนี่อาจจะไม่ถึง
ไม่รู้เหมือนกัน
หรือต้องเข็น
จริงๆ ถ้าเทียบแล้ว ห้าสิบสอง มันก็จะสั้นกว่าหน่อยหนึ่ง อ่า
เราก็จับโชคไงครับโค้ช
อ่า นั่นแหละครับ มีเทคนิคอยู่แล้วนั่นแหละครับ อุ้ย เพราะฉะนั้นหลุมนี้ถ้าเราสามารถ ทำตามเกมแล้วกัน ช็อตนี้เราก็ยังคงต้องการ หนึ่งร้อย ครับ ก็อยู่ในแนวร้อยเดิมเหมือนเดิม จุดที่เราควรจะเล็งจุดใหญ่ๆข้างหลังก็จะมีเสาไฟอะครับ เสาไฟทางขวามือของธงหรืออะไรอย่างนั้นครับพี่ชิง ก็ ลุยเลย อยู่ไหมเอ่ย โอ้โห อ่ะครับ มา แน่นอนมันเทมาทางนี้แน่นอน เพราะนั้น ให้ดูก่อนว่า ถ้าเลยมา ลงนะพี่ แรกก่อนก็คือ ยังคงต้องให้ทางนี้อยู่ อ่า แต่น้ำหนักเนี่ยสามารถเลยไปทางนู้นได้ เพราะนั้นขวาก็ไม่ต้อง ไม่ต้องเยอะมากครับ ตกตรงนี้นะครับ อ่า โอเค เล่นได้ดีแล้วครับ เพียงแต่ว่า มันก็สั้นแต่ทำได้ดีแล้วครับ ทีนี้ต้องมาเก็บละ มันมีวิธีการที่ทำให้ลายพวกนี้ง่ายขึ้นพี่ก็คือ
ยัดยัดเลย
ใช่แต่การยัดนั้นมันก็คือต้องให้ลายนะครับ มันเป็นอัตราส่วนส่วนโค้งแต่ผมแนะนำว่า ยังคงทำสองพัดให้ได้ เพราะว่ามันอยู่ในแผนเราพี่ อู้นิดเดียว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ่า เก็บเก็บครับ
อันนี้คือพาร์ทใช่ป่ะ
ฮะ
พาร์ท
<laughs>
เขาเล่นอะไร
เกมเซฟนะครับ
ไม่ได้ แกม ปฏิบัติตามแผน ซึ่งนิสัยผมไม่ค่อยไม่ค่อยตามแผนชอบแหกแผน
<laughs> ชอบแหกแผน ทีนี้แหละเราจะมาดูว่า แผนนี้มันจะใช้ได้ผลจริงไหม เราจะทำได้ตามนั้นจริงไหมครับ
นิสัยส่วนตัวผมเลยแม่งชอบแหกแผน
<laughs> เชื่อไหมว่า โปรอ่ะพี่ไม่กลัวนะ ที่จะทีออฟด้วยแซนด์เวจ แต่ว่าแอมอะครับ กลัวมากเลย
ดูกระจอก ถ้าใจผมคิดนะแม่งดูกระจอก
<laughs> นะครับ อ่าไปนู่นเลย ถอยมาครับ ถอยมาให้ดี ใช่ อืมฮึ ตำแหน่งลูกมันอยู่หน้าไปหรือเปล่า นะครับ ไปนู่นอีกแล้ว <laughs> โอเค ดีขึ้น หาตำแหน่งลูกดูให้ดีนะครับ ใช่ นั่นแหละครับ โอเค โอ้สวยมากลูกนี้ เป๊ะเลย พอละ พอแล้ว
เฮ้ย
โอเค นะ เพราะนั้น ถ้าเราทำสองพัตได้ ก็คือ ก็คือมันจะเกินมาหนึ่งละครับ เพราะว่ามันก็ไอ้นั่นมา อืม โอเค อ่า เก็บครับ เยี่ยมมาก สองพัตได้
โลแล้วแต่ว่าให้น้อยนะ
ใช่ แต่แนวยืนพี่ยืนตามเส้นที่เขาตัดหญ้าไปครับ เป๊ะเลยน่ะ <laughs> อ๋อ
ไม่เราจะไม่เล็งที่เราเล็ง
โอเค โอเค ยังซ้ายได้เยอะมากเลยนะพี่ นี่ ใช่ครับ ประมาณอย่างนั้นเลยจะดีกว่า อ่า นั่นแหละครับ แล้วหักมาครับ อืม เห็นไหมครับ ยัง เมื่อกี้ถ้าพี่ตีไปนี่กลางน้ำนั้นเลยนะครับ <laughs> เอาล่ะ มาดูลายดูลายให้ดีนะครับ ดูข้างบนให้ดีด้วยนะครับ เปอร์เปอร์ครับ เปอร์ อ่า อ่า มาละ มาละ <coughs>
เขาเข้าขวาได้ป่ะพี่
ใช่ ดู ดูที่แนวครับ ถูกต้อง เพียงแค่สองทีก็พอ ทีสองทีก็พอที่แบบจินตนาการเป็นเส้นเหมือนในเกมไปหาธงอย่างนั้นนะครับ เสร็จแล้วพอเราพร้อมจะตีอะไรทุกอย่างแล้ว แนวข้างหน้ามากกว่าแล้วครับ อืม โอเค ตามที่เล็งเลยพี่ ตามที่เล็งเลยครับ ตามที่เล็งเลย เยี่ยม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 เอาละครับ ทีนี้ทีนตี้ตกเป็นฝูงเลย อย่าลืมตกตรงไหน
ตกตรงจุดดำๆลึกไปเหรอ
ลึกนะพี่ โหพี่จะหยุดเลยเหรอ นี่ก็พอบ้าง ใช่นั่นนะครับกำหนดจุดตกให้ดี อืม อ่า เยี่ยมครับ เยี่ยมมากเลย สู้ๆ <laughs> ก็เนี่ยครับ ตามแผนที่สุดท้ายพี่ <laughs> โอเค โอ้เยี่ยมมาก ได้แล้ว สามร้อยสามที
ร้อยห้าสิบร้อยร้อยเฮ้ย
ร้อยห้าสิบแล้วก็เกินพี่
ร้อยห้าสิบแปดสิบร้อยสิบเจ็ดห้าจุดห้า
<laughs> ก็ได้อยู่
ร้อยเจ็ดสิบห้าสิบห้าสิบ
ถ้าคิดให้ง่ายกว่านั้นก็ได้นะครับ <laughs> อ่า เล็งให้ดีนะ ไม่รีบนะ โอ้เยี่ยมมาก โอ้ เดี๋ยวนะ มีทรายอยู่ข้างหน้าพี่
ก็ไม่ถึงนะตีไม่ถึง
เหล็กแปด
ทรายเท่าไหร่ไม่ถึงไม่น่าจะถึง
เมื่อกี้แผนพี่ลั่นออกมาอะไร เจ็ดสิบ เจ็ดสิบห้า อะไรเองไม่ใช่เหรอ
ใช่ ตอนนี้อาจจะเกินไปร้อยสักร้อยหนึ่ง
อ่า พยายามทำให้ได้ให้ชัวร์ครับ ตัดสินใจก่อนเลย ถ้าเราจะตีเหล็กแปด หมายความว่าเราต้องเหลือระยะประมาณเท่าไหร่เอ่ย
สามสิบยี่สิบ
ถนัดไหม อ่า ต้องดูตรงนั้น
ก็ถนัดอยู่
อ่า ต้องดูตรงนั้น ใช่ ต้องดูตรงนั้น ถนัดไหม อ่า
ก็ถนัด
เยี่ยมครับ เยี่ยมครับ อยู่ในระยะที่เราถนัดหรือเปล่าเอ่ย อ่า เพราะนั้น พื้นที่ที่ช็อตนี้เราต้องการการ on ครับ ที่ทำสองพัตได้ เพราะฉะนั้น ไม่ค่อยมีประโยชน์นะ ถ้าพี่จะเล็งเข้าช่องนั้น
ข้ามทราย
ข้ามทรายหรือ
พัดขึ้น
หรือใกล้เคียงก็ได้ครับ
พอข้ามทรายมันพัดขึ้น
ใช่ อ่ะ มันอาจจะไม่ต้องขวาตรงนี้ละ มันอาจจะขวาแค่ขอบขอบทรายก็ได้อะไรอย่างนั้นครับ ขับไป หยุดไว้
โอ้โหเหนื่อย
ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ถือว่าโอเค ถือว่ายังอยู่ใน planning
ข้ามทรายพอดีแต่ว่าวิ่ง
เช้าจ้ะ
อ่า เราต้องการสองพัตครับพี่ชิง ให้คำนวณถึงช็อตต่อไปนะครับ ว่า ถ้าลูกมันหยุดเนี่ย มันอยู่ตรงไหน ใช่ อ่า อย่าลืมนะครับ อย่าให้มันมาค้างอยู่แถวนี้นะ ค้างแถวนี้พี่ก็ต้องพัตลายเดิมนะ อ่า ฮื
โอ้โหเยี่ยมจริงๆ
อ โอเค ผมว่าเล่นได้ดีแล้วครับ
ดีมากดีมาก
มันไปพัดขึ้นมาตรงนั้นพี่ ใช้ได้แล้ว ใช้ได้แล้ว
รอบหลังรอบแบบไป
<laughs> สองแปดห้าครับ สองร้อยแปดสิบหลากับสามช็อต
ร้อยแปดสิบ
สองแปดห้า
ร้อยแปดสิบ
ทวนลมอ่ะให้สามร้อยนะอ่ะสาม
เออทวนลมอ่ะ
สามร้อย
ร้อยพี่ร้อยร้อยร้อยอ่ะอ่า
ร้อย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 
อ่า เพราะฉะนั้นเราจะเหลือหน้ากรีนหกสิบนะเราจะเหลืออีกเอ่อสองร้อยสี่สิบ กับสองทีครับ พูดง่ายๆคือร้อยยี่ร้อยยี่นั่นเองพี่ อ่า อือหือ โอ้เลี้ยวไปแล้ว ตุ้ม น่าจะอยู่ตรงนั้นนะพี่
อยู่ไปลงน้ำ
คิดว่าอยู่นะครับ มันไม่เห็น อ่า ไม่ถึงไหม ถึงไหม อืมไป นี่พี่จะจำได้ ยิ่งถ้าพี่ตีบ่อยๆ เหมือนพี่มารีพีทตัวเองอย่างนั้นเลยครับ อ่า เพราะฉะนั้นออนยังไงให้พัดขึ้น เรารู้อยู่แล้วมันต้องทางขวาแน่นอนแหละ แต่ว่า จะไม่ขวาเท่าเดิมเหมือนเมื่อก่อนแล้วก็ได้นะครับ อืม เนี่ยต้อง ต้องพัดให้ถึงครับ อ่า เราไม่ควรหลุดทางขวาบอกเลย ใช่ เผื่อนิดนึง แต่พัดน้ำหนักเดิมของพี่นั่นแหละครับ กล้าๆไว้ อ่า อย่าไปเติมมัน ที่เล็งเนี่ยโอเคเลยพี่ ถึงไหมเอ่ย โอ้ ไปครับ ไปพัดต่อได้ อ่า ใช่ อย่าไปเติมนะครับ ใช่ ต้องมั่นใจตั้งแต่เราตั้งพี่ อืม ทีนี้ตามที่ตั้งครับ อย่าเติม อย่าไปปัด อย่าไปอะไร ตามที่ตั้ง นั่นแหละ เยี่ยมมาก ตามลมด้วยพี่ อันนี้คือตีข้ามเลยเหรอครับ หรือ
ไม่ไปหน้าต้นไม้สองคู่
ร้อยยี่ ตามลม ประมาณนี้เองนะพี่ อืม คอนโทรลหน่อยก็ได้ครับ อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ตีเต็มวงเลยนะครับ พิชชิ่งยังได้เลยพี่
ช่วยได้โอ้โอ้โหยี่สิบเจ็ด
เอ่อ สวิงลมข้างนอกก่อนนะครับ
ในแฟร์เวย์มันตีได้ไหม
ไม่ได้พี่
แฟร์เวย์ก็ไม่ได้หรอ
สวิงข้างนอกครับ สวิง
ออกแฟร์เวย์ก็ตียากแล้วตี
มันห้าม ห้ามโดนครับ
เฉพาะเฉพาะกรีนกรีนแฟร์เวย์ไอ้กรีน
ไม่นะพี่ หมดเลยนะครับ หมดเลย เอ่อ แฟร์เวย์ เขาเรียก waste area ครับ หรือ หรือบ่อทรายที่มันมีต้นไม้อยู่อย่างเงี้ย แต่ที่อื่นมันจะ มันจะไม่ได้ดูแลเท่าไหร่อย่างนั้นได้ครับ แต่ถ้าเป็นบังเกอร์แฟร์เวย์ ห้ามจดนะพี่ ประมาณนั้น อ่า ก่อนจะ ก่อนจะจดลงไปหารางครับ ใช่ เพราะว่าในทรายนี่มันจะแบบต้องวางแบบถือเอาไว้อย่างนั้นด้วย อืม
โอ้โห
ลงมา ลง โอเค โอเค เพราะนั้นอย่าไปชิปให้ใกล้อีกนะครับ ต้องการสองพัต ใช่ เอาให้ on ครับ เอาให้ on ดีขึ้น ดีขึ้น ปล่อยมัน ปล่อยมัน นานแล้วครับ ปล่อยมัน ถ้าอย่างนี้ เขาเรียกว่าถึงแม้ผลลัพธ์ละกัน ผลงานดูไม่ดี ไม่ได้ใกล้ธง แต่ว่ามันอยู่ในเกมเราครับ อยู่ในแผนเรา อ่า เราต้องการสองพัตครับ ฮึบ โอ้โห จะทำพัตเดียวเนี่ย เห็นนะ
ตั้งใจมาก
ตั้งใจ ตั้งใจ ดีครับ เป็นความตั้งใจที่ดี
นิดเดียว
แต่ว่าต้องตั้งใจอยู่ในเกมไว้ครับ
เพื่อนเลย
โอเค ช่วยดู อืม เพราะฉะนั้นพื้นที่ที่เราต้องคิดหรือซีเรียสนี่แทบไม่มีเลยครับ เพราะเราระยะเราต้องการนี่แค่ ร้อย ร้อยยี่สิบเองด้วยพี่ แต่ว่าตีไปนะครับ ตีไป อืม เดี๋ยวซ้ายให้ด้วยเป็นไงพี่เยี่ยมมาก
นั่น
ไม่เป็นไรครับ อยู่ในเกม อยู่ในเกม
ร้อย กลายเป็นตอนนี้เป็นไปเลี้ยวขวาแล้วตั้งแต่ไปอยู่ตรงนั้นก่อน
ร้อยห้าร้อยหก
ร้อยห้าแล้วก็แล้วก็ไปทอนอีกที
ตีไปนั่นแหละนั่นแหละ ใช่
ร้อยห้าถึงกีนะครับ อันนั้น
ไปทอนอีกทีหนึ่ง
ครับผม แต่จากตรงเนี้ยถึงตรงนั้นก็ประมาณแค่ร้อยห้าสิบนะครับพี่ชิง เราจะเห็นหลักน้ำเงินอยู่ข้างหน้าตรงนี้ อ่า นะครับ ก็ประมาณสักร้อยนิดๆก็ถึงแล้วครับ เอาล่ะ อย่าลืมหลุมนี้เราชอบหลุดทางไหนเอ่ย
ขวา
ถูกต้อง เพราะนั้นพี่ชิงต้องเล็งซ้ายไว้ครับ ซ้ายไว้ ซ้ายได้อีกเยอะเลยพี่ อือหือ ใช่ไม่พร้อมถอยมาใหม่ครับ เขาเรียกว่าเริ่ม pre-shot routine ใหม่ นั่นแหละครับ โอเค โอเค เป็นระยะที่เราถนัดไหมเอ่ย ไอ้ร้อยหนึ่งร้อยยี่ที่พี่จะวางเนี่ย อย่าลืมนะครับ อ่า ซ้ายได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเล็งกรีน เยี่ยม เยี่ยม ผลที่เราเลือก ห้าสิบสอง มาเพื่อตัดระยะที่พี่ชิงคิดว่าไม่มั่นใจก็คือ เก้าสิบ ออกไปครับ เปลี่ยนเป็นเราตีให้มัน full swing อะครับ อ่า อย่าไปคิดถึงการทอระยะอะไร เพราะว่าเราไม่ค่อยมั่นใจ เพราะนั้นหยิบเหล็กนี้มาเพื่อให้ตีให้มัน full อะครับ ตีให้ได้เต็มอย่างนั้น ใช่ อืม แล้วก็ขึ้นกลางกรีนครับอืม อือหือ หยุด หยุด น่าจะอยู่พี่
ป้าญาติป้ามาแล้ว
ตายแน่นอน นะครับ ไล่มา ไล่มา ใช่ ไล่มา นะครับ เนี่ยไม่เกินนี้หรอกพี่เนี่ย ก็ปล่อยมันอย่าให้แรงมากนะครับ เลยไปเป็นทางลงนะ อืม ต่อไว้เอ้ย แรงมา โอ้โห นะครับ เราจะแพนภาพไปข้างหลังนะครับ ขออนุญาต มาดูกันครับ ว่ามันเขียวขนาดไหน โอ้โห
ไปนู่นแล้ว
นี่ครับ ดำสนิทครับ บอกเลย โหดมาก ถ้าตกนี่ก็ไม่เหลือครับ